สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเซลล์นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องอย่าเพิ่งท้อในสิ่งที่มีอยู่หลายๆครั้งพี่น้องครับเรามีความท้อแท้ใจกับชีวิตที่เราเป็นอยู่เรามีความเหนื่อยใจเรามีความเศร้าใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มือของเรามีอยู่หรือว่าชีวิตของเรามีอยู่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง ในพระธรรมเสคาริยาพี่น้องครับบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงสิบนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยจะหนุนจิตชูใจเราอย่างไรในยามเรามีสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเราเนี่ยในมือของเราแต่พระเจ้าจะทรงสามารถอวยพรสิ่งนี้ให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับเรามาอธิษฐานด้วยกันนะพี่น้อง พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมาอยู่รวมตัวกันที่นี่พระเจ้าในกลุ่มเซลล์ของเราขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยตรัส ผ่านพระคำของพระองค์พระเจ้าแล้วก็ผ่านข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าแล้วก็ให้วันนี้เนี่ยเราได้รับกำลังใจเราได้รับทิศทางใหม่ในชีวิตพระเจ้าที่เราจะสามารถเดินด้วยความเชื่อได้ไว้วางใจพระองค์ได้อย่างสุดจิตสุดใจสุดชีวิตสุดกำลังของเราเราขอฝากช่วงเวลาต่อไปไว้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องครับในข้อที่หนึ่งเนี่ยและทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้ามาอีกและปลุกข้าพเจ้าเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากการนอนของเขาและท่านถามข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้าตอบว่าข้าพเจ้าเห็นเชิงตะเกียงทำด้วยทองคำล้วนอันหนึ่งมีชามอยู่ที่ยอดและมีตะเกียงอยู่บนนั้นเจ็ดดวงและมีท่อเจ็ดท่อนำไปยังตะเกียงซึ่งอยู่บนยอดนั้นดวงละท่อและมีต้นมะกอกสองต้นอยู่ข้างๆอยู่เบื้องขวาชามนั้นต้นหนึ่งอยู่เบื้องซ้ายต้นหนึ่งและข้าพเจ้าถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่านายเจ้าข้านี่คืออะไรทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าตอบข้าพเจ้าว่านี่คืออะไรเจ้าไม่ทราบหรือ ข้าพเจ้าตอบว่านายเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่ทราบแล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่านี่เป็นพระวจนะของพระยาเวห์ที่ให้ไว้กับเสรูบาเบลว่าไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยพระวิญญาณของเราพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละพี่น้องครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้อ่านกันตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกพี่น้องครับข้อแรกเนี่ยเราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าส่งทูตสวรรค์มากับเสรูบาเบลพี่น้องครับเพื่อที่จะตรัสกับเขานะครับพระเจ้าปรารถนาที่จะตรัสกับชีวิตของเขาผ่านทางทูตสวรรค์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าปรารถนาที่อยากจะดูแลลูกของพระองค์ดูแลคนของพระองค์นะครับในยามที่เราท้อแท้ใจพี่น้องครับฟังเสียงทูตสวรรค์ดีๆในยามที่เราเหนื่อยพี่น้องครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานทูตสวรรค์ มาให้ชีวิตของพี่น้องและทูตสวรรค์จะกระซิบภาพที่เราเห็นคืออะไรในข้อนี้พี่น้องครับก็คือมี ตะเกียงเนี่ยอยู่บนนั้นเจ็ดดวงนะครับเจ็ดดวงสมัยก่อนพี่น้องครับ ในพระคัมภีร์เดิม งานหลักของปุโรหิตที่อยู่ในในเต็นท์พระพาคืออะไรคือจุดตะเกียงนั้นไม่ให้ไฟนั้นดับไป นะครับและในพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูได้บอกกับเราว่าชีวิตของเราเป็นเหมือนแสงสว่างของโลกชีวิตของเราเป็นเหมือนโคมไฟที่ตั้งอยู่บนภูเขาและ ส่องสว่างในความมืดมิดเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่าเราจะให้ชีวิตของเรานั้นยังคงติดไฟอยู่ยังคงมีความร้อนรนอยู่ยังคงส่องสว่างแก่โลกอยู่อย่าให้ไฟในชีวิตของท่านดับลง อย่าให้ความร้อนรนในการรับใช้ของพระเจ้าดับลงอย่าให้ความร้อนรนในการที่จะแสวงหาพระเจ้าในการที่จะเยี่ยมเยียนคนในการที่จะชวนคนมาโบสถ์นั้นดับลงในชีวิตของท่านจงให้ไฟนั้นจุดอยู่ในชีวิตของท่านเหมือนที่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกนะครับพี่น้องครับไฟนั้นก็คงอยู่แต่ทีนี้พี่น้องครับสมัยก่อนที่ผมบอกไปก็คืองานหลักของปุโรหิตก็คือต้องเอาน้ำมันเนี่ยไปใส่ในตะเกียงใช่ไหมพี่น้องครับและแน่นอนเวลาคนเราทำอะไรบ่อยๆพี่น้องครับมันอาจจะเกิดความท้อแท้ใจอาจจะเกิดความเซ็งได้อาจจะเกิดความ เย็นชาเบื่อหน่ายเพราะมันจำเจมากๆพี่น้องครับเหมือนกับเราต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กทุกสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้พี่น้องครับแต่อันนี้ก็เบื่อไม่ได้พี่น้องครับเพราะว่าก็เป็นลูกของเรานะผมพี่น้อง อ่ะพี่น้องแต่ว่าภาพนี้เนี่ยเซรูบาเบลก็เลยอ่ะเขาอาจจะมีมีความคิดมีหัวใสพี่น้องครับเอ๊ะจะทำไงดีหน้าที่เราจะไม่ต้องแบบว่าไปเปลี่ยนทุกๆชั่วโมงหรือว่าทุกๆครั้งที่น้ำมันหมด เเขาก็เลยคิดว่าเออเนี่ยโอ้โหมีมีท่อพี่น้องครับเจ็ดท่อมาที่ดวงตะเกียงนั้นแล้วก็มีน้ำมันไหลมาในเจ็ดท่อนั้นพี่น้องครับแบบยังแบบต่อเนื่องแบบแบบไม่ขาดตอนแล้วก็ไหลตลอดเวลาไฟนั้นก็ไม่มีวันดับได้ และพี่น้องครับถ้าเกิดเราพูดถึงน้ำมัน พระคัมภีร์ เล็งถึงอะไร เวลาซามูเอลจะเจิมกษัตริย์ดาวิดพี่น้องครับเขาใช้อะไรเขาใช้น้ำมันเจิมน้ำมันนั้นเล็งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆพี่น้องที่เราจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในของเราอยู่ตลอดเวลาเต็มล้นอยู่ภายในอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับเพื่อที่เราจะสามารถมีไฟอยู่ในชีวิตของเราได้พี่น้อง และข้อนี้ได้บอกอย่างชัดเจนพี่น้องครับมีต้นมะกอกอยู่สองต้นใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็มีท่อออกมาจากต้นมะกอกมาที่ชามตรงกลางและชามตรงกลางนั้นก็ให้น้ำมันไหลไปอีกเจ็ดท่อไปสู่ตะเกียงเจ็ดดวงที่ตั้งอยู่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าให้ไฟของพระวิญญาณพระเจ้านะครับมอดลงในชีวิตของเราจงรักษาไฟนะครับในชีวิตของเราอย่างไรพี่น้องครับด้วยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยการพูดภาษาแปลกๆพี่น้องไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าท่านจะขับรถอยู่โคราบชาการาบชิกีอะไรไม่ว่าท่านจะ ขณะที่เรากำลังไปเยี่ยมเยียนคนโคราบชาการาบชิกีอะไรขณะเราแปรงฟันอยู่โคราบชาการาบชิกีอะไรขณะเราอาบน้ำอยู่โคราบชาการาบชิกีอะไรพี่น้องครับเมื่อเราทำเช่นนั้นแล้วพี่น้องพระวิญญาณของพระเจ้าจะอยู่เหนือชีวิตของเราและใช้ชีวิตของเรา และไฟในชีวิตเรานั้นก็จะไม่มีวันมอดลงได้ และทำไมไฟพระวิญญาณของพระเจ้าถึงสำคัญพี่น้องครับข้อที่หกเนี่ยบอกเราอย่างชัดเจนสำคัญมากๆตรัสว่าไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยพระวิญญาณของเรา พี่น้องครับถ้าเกิดเราอยากจะให้งานของเราสำเร็จถ้าเกิดเราอยากจะให้ชีวิตของเรานั้นไปอีกหนึ่งระดับได้พี่น้องครับ คำว่ากำลังเนี่ยในภาษาฮิบรูนะครับผมกำลังเล็งถึงกลุ่มคนหนึ่งที่มารวมตัวกันเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างและคำว่าฤทธานุภาพในภาษาฮิบรูในตอนนี้นะครับหมายถึงคนหนึ่งคนที่มีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดเอาง่ายๆคือคนนี้เก่งมากๆคนเดียวพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าบางครั้งพระเจ้าไม่ได้ใช้คนกลุ่มใหญ่พี่น้องครับบางครั้งพระเจ้าจะไม่ได้ใช้แค่หนึ่งคนที่ที่เก่งที่ฉลาดแต่ว่าพระเจ้าจะใช้ผู้นั้นที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำให้งานของพระเจ้าสำเร็จได้ และที่สำคัญพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพร้อมที่จะเสริมกำลังเราตามจริงพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้วตั้งแต่วินาทีแรกที่เราต้อนรับเชิญพระองค์เข้ามาในจิตใจแต่หลายๆครั้งเนี่ยสถานการณ์ของชีวิตหรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันกระทบเราทำให้เราละเลยพระวิญญาณไปทำให้เรารู้สึกว่าพระวิญญาณห่างไกลเราแต่ไม่เลยพี่น้องครับตามจริงพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องตระหนักว่าพระวิญญาณสามารถที่จะ ทำกิจเราได้เสริมกำลังเราได้เพราะว่าอะไรพี่น้องครับเพราะว่าเมื่อเรารู้นะครับว่า สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีอยู่นั้นมันสามารถที่จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่ได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับเราจะมีไฟในการรับใช้พระเจ้าเราจะมีไฟในการทำงานวันนี้ใครท้อแท้ใจบ้างครับผม ท่านกำลังเซ็งหรือเปล่า ท่านกำลังเหนื่อยหรือเปล่าท่านกำลังท้อกับใครบางคนอยู่หรือเปล่า ท่านกำลังเหนื่อยกับสุขภาพท่านหรือเปล่าการงานหรือเปล่าการรับใช้หรือเปล่าผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าถ้าเกิดท่านมาหาพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านตระหนักถึงการประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของท่าน ท่านจะสามารถทำเรื่องใดก็ตามเหมือนที่พระคัมภีร์บอกไว้ไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยพระวิญญาณของเรา วันนี้พี่น้องครับ ไม่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในมือของท่านจะเล็กมากแค่ไหน ถ้าเกิดพระวิญญาณประทับอยู่กับท่าน ท่านสามารถ ทำให้สิ่งนั้นสำเร็จได้และยิ่งใหญ่ได้เพื่อพระนามของพระเจ้าเพื่อพระสิริของพระเจ้าได้แน่นอน อาเมนไหมครับพี่น้อง โอเคทีนี้เนี่ยเรามาอ่านต่อไปครับพี่น้องในข้อที่สิบใครจะดูหมิ่นวันละเล็กน้อยเขาจะเปรมปรีเมื่อได้เห็นสายดิ่งอยู่ในมือของเสรูบาเบลทั้งเจ็ดนี้คือบรรดาพระเนตรของพระยาเวห์ซึ่งมองอยู่ทั่วพิภพ พี่น้องครับเสรูบาเบลเนี่ยสร้างพระวิหารของพระเจ้าครั้งที่สองนะครับครั้งแรกโซโลมอนสร้างครั้งแรกโซโลมอนสร้างเนี่ยก็คือมีทรัพยากรไม่อั้นมีคนงาน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเงินไม่อั้นโอ้โหพี่น้องครับก็คือสวยงดงามตระการตามาก และมาถึงยุคเสรูบาเบลเขาเนี่ยได้เพิ่งถูกอนุญาตให้ออกมาจากการเป็นเชลยเนี่ยไปสร้างวิหารครั้งที่สองจากบาบิโลนและเขาก็สร้างสิบปีพี่น้องครับสิบปีที่เขาวัดกำแพงก็คือเท่าเดิมเลยวัดกำแพงโดยโดยสายดิ่งของเขาเนี่ยเขาก็แบบมันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสิบปีแล้วตอนแรกๆนะครับพี่น้องครับเอาเซรูบาเบลก็มีนิมิตที่ชัดเจนคนก็ตื่นเต้นแต่พอนานเข้านานเข้านานเข้ามันก็เริ่มเป็นงานรูทีนไปมันก็เริ่มไม่เห็นการการคืบหน้าในสิ่งที่เขาทำและในที่สุดพี่น้องครับคนงานก็เริ่มไม่มางานก็หยุดชะงักเซรูบาเบลก็อาจจะเกิดความท้อแท้ใจได้ เซรูบาเบลก็อาจจะเกิดความความสิ้นหวังความผิดหวังได้ทั้งๆที่เขารู้ว่างานที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เขาทำแต่ว่างานที่พระเจ้าให้เขาทำมันไม่เกิดผลในมือของเขาเลยวันนั้น พระเจ้าอาจจะถามเซรูบาเบลว่าเจ้า มีอะไร ที่มือเจ้า พระเจ้า ตอนนี้ คนงานข้าพเจ้าก็ไม่มาแล้ว มีหนำซ้ำ งานก็หยุดชะงักไปแล้วพระเจ้า แต่ตอนนี้ สิ่งที่ข้าพเจ้ามีอยู่คือ ลูกดิ่ง ที่อยู่ในมือของข้าพเจ้านี่แหละ วันนี้ข้าพเจ้า มีแค่นี้พระเจ้า พระเจ้าบอกว่าอะไร เราจะใช้ลูกดิ่งนั่นแหละ เราจะใช้สิ่งที่เจ้ามีในมือนั่นแหละ เราจะใช้สิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่เจ้ามีอยู่ที่มือ เพราะว่าอะไรพี่น้องครับ เพราะว่าผู้ใดก็ตามที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ขับเคลื่อนอยู่ภายใน จับสิ่งไหนก็ตามแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อย สิ่งเล็กน้อยนั้นสามารถจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะว่าผู้นั้นมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำกิจอยู่ในชีวิตของคนนั้น พี่น้องครับ ท่านอาจจะรู้สึกเล็กน้อยในชีวิตของท่าน ท่านอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์นี้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถผ่านได้ ที่เราจะเอาเอาชนะได้ แต่ว่าท่านยังมีความเชื่อในพระเจ้าอยู่ ท่านยังมีความตั้งใจในการแสวงหาพระเจ้าอยู่มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเรา แต่พี่น้องครับพระเจ้าทรงมองผู้ที่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กๆน้อยๆวันนี้ผมหวังว่า ไม่ว่าท่านจะเผชิญกับอะไรอยู่ก็ตาม สิ่งที่ท่านมีอยู่นั้น พระเจ้าสามารถทวีคูณขึ้นได้ ถ้าเกิดท่าน แสวงหาพระเจ้า ไว้วางใจพระองค์ ไม่ต่อว่าพระองค์สัตย์ซื่อกับสิ่งเล็กน้อยที่ท่านมีและพระเจ้าจะสามารถทวีคูณสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าเพิ่งท้อใจ มีสิ่งดีรออยู่ข้างหน้า แม้สิ่งที่ท่านมีในวันนี้อาจจะดูเล็กน้อยในสายตาของท่าน แต่ถ้าเกิดขอให้ท่านรู้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงประทับอยู่ในชีวิตของท่าน และพระคำของพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ด้วยกำลังของเรา ไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพของใครบางคน แต่ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เจ้าจะสามารถมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ พึ่งพาพระวิญญาณของพระเจ้า สัตย์ซื่อกับสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่าละเลยและท่านจะสามารถเห็นการอวยพร มาสู่ชีวิตของพี่น้องได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้คุยกันนะครับแล้วก็ให้หัวหน้าเซลล์ได้มีโอกาสนำพี่น้องรู้จักกับพระเจ้าต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตได้เลยครับขอเรียนเชิญครับ